สวัสดีครับ พบกับดัมแมนเรซซิ่งครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็มาดูสายใหญ่ โอ้รถไมคโครหลายคันครับวันนี้ รวมกันอยู่งี้ ไม่รู้กี่คันนะเยอะ ตักบ่อใหญ่ครับ ตัวนี้ โอเบครับ ซูเปอร์ SK 200ตัวนี้ ตัวนู้นก็จะเป็น Komatsu PC 200รุ่น 8ฝั่งนู้นก็จะเป็น เจ้าแคท 320D มาอีกตัวก็จะเป็นวอลโว่ครับ EC 210B นะ โอ้ วันนี้4ตัว4ค่าย ฝั่งโน้นก็จะเป็นวอลโว่กับ มาร์คเทนนะ โอเบมาร์คเทนฝั่งโน้น อีก2ตัว เอา คันนี้10 ล้อก็จะวิ่งกันอยู่หลายคัน เอาคันนี้ไม่กล้า FM 2P นะคันนี้ มีแต่คันแรงๆบ่อลึกครับบ่อลึกประมาณ8 เมตรได้ ก็ถือว่า เป็นทีมงานใหญ่ แต่วอลโว่นี่ ไม่ได้ใส่ปุ้งกีตักนะ เปลี่ยนมาเป็น ริปเปอร์ เจาะหิน ช่วงนี้จะเป็นหิน เลยต้องใช้ริปเปอร์เจาะ โอ้ดูเพลินเลยครับ รถเยอะอย่างนี้ คาดว่า จะวิ่งกันอยู่อีกหลายวันนะ กว่าตรงนี้จะหมด อาจจะเป็นเดือน อ๋อก็ทางก็จะออก สบายๆนะ ก็จะมีรถเกรดเดอร์แล้วก็รถบด ทำถนนได้เลย โอ้ฝั่งนี้ไม่ได้แล้ว ตักไม่เข้าแล้ว เลยต้องให้ตัวเกาะมาเกาะอีก ตัวริปเปอร์มาเกาะหินออก สัญญาณออกตัวแล้วคันโน้น โอ้ ข้างล่างก็จะเป็นหินทรายนะ ก็จะแข็ง ลึกลงไปเนี่ยเป็นชั้นหิน ข้างบนนี่เป็นชั้นดินนะ อ้าว โอ้นานๆเจอทีครับนี่ พี่หลงนะ พี่หลง TF เทอร์โบนะคันนี้220เทอร์โบ FN 527นะ คันนี้นี่ แรงได้ใจครับคันนี้ ถ้าเป็นบ่อดินนี่ต้องยกให้เขาครับ พี่หลง TF นะตัวนี้220เทอร์โบนะ ทางขึ้นก็จะชันหน่อย แต่ว่ามีรถบดและรถเกรดเดอร์เกรดถนนมันก็เลย วิ่งได้นะสบายหน่อย บรรยากาศก็ประมาณนี้ ดัมแม่เลสซิ่งครับ พี่ก็ถามมาช่องไหนอ่ะโอ้ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับนี่ ดัมแม่เรซซิ่งนะ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะบ่อใหญ่ๆอย่างนี้ นานๆจะเจอที เมื่อวานนี้แมคโครมารวมตัวกันอยู่10ตัวนะบ่อเดียวกันเนี่ย วันนี้ก็จะ ขึ้นไปข้างบน หลายตัว ไปล้มต้นไม้อยู่ข้างบนนะ เหลือไว้อยู่ในบ่อนี่6ตัว ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ มาร์คเทนนะ มาร์คเทนกับลูกพี่วอลโว่ 210B นะ ไม่เอี่ยมเลย อ๋อไปแล้วเดก้านะ เดก้า270ยูโรวันนะ โอ้ เก่าแต่ว่าแรงได้ใจ รถก็มาโอกันอยู่อย่างนี้เลย โซนนี้ก็จะเป็นรถเปล่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถหนักนะ เอาพี่หลง เต็มแล้ว มาดูพี่หลงของเรา เป็นไง โอ้ เนิบๆนะ โอ้ดินก็จะน่วมหน่อย แต่ว่าพอไปได้ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu FXZ นะ สติ๊กเกอร์บอกว่า400ไม่รู้400จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ ส่วนมาก จะฮีโน่จะเยอะนะ ฮีโน่กับพี่หลง พี่หลงนี่จะเยอะ โอ้ นานๆจะเจอทีครับนี่ รถเยอะอย่างนี้ เจอชั้นหินก็ลำบากหน่อยครับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม ดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ